เปิดโอกาสเนาะครับมื้อนี้เป็นมื้อม่วนอ่า
อืมโอ้ยแม่
มื้อสงกรานต์
พ่อจันจันแม่อุ้ยครับวันนี้ มาบือบาท
ดังบ่บ่
สักการะบือบ้านครับ อืม
มันบ่เคยร้องเพลงบ่ ปรับหาเอา
พี่ลอง
เอาพญาท่องก็มาแล้วแม่ไปนั่งอยู่หยังพุ่นบาดนี้
ครับพี่ สาธุ
มันเย็นซะบ่ไม่ค่อยฮอดอยู่ได้เจ้าพุ่นน่ะ
ขอให้ถูกหวยด้วย
สายไม่ค่อยร้อย
ว่า
เม็ดพุ่นน่ะ
เอา อืมเดี๋ยวเลยข่อยนั่นก่อน น้องท่านได้เฮ็ด น้องท่านได้เฮ็ด อืม อืม ให้พี่พร
ว่าอีหลีแล้วตา
ให้พี่พรก่อน
บ่แตกเด้เนี่ย
อืม เออ กูลองเขาไปตั้งตั้งคนหนู นักร้องไหม
เย็นเด้อปู่เอ
อื้ม
ยฟ้าฝนโซลาท่าตกมาในก็ฮ้อน
อืม
ตกต้องตามฤดู
ตั้งเด้อ
แรงมาแห้งรถปู สงกรานต์เด้ ซุ่มให้เย็นเด้อปู่เอ้ยสงกรานต์เด้นี่ ฟ้าฝนโซลาท่าตกมาบ่ต้องเด้อลมว่าแต่ฝนปู
เลขที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ผม
ลมไม่เอาเอาแต่ฝนล้วนๆ
อ่า ไปลาไปโทรศัพท์ไปของไอ้ละเข้าไปเข้าไป เก็บภาพไปลูกไป โอ้นี่ไหมใส่ไหม เสียพ่อยังจัดแกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แบ่งห้าร้อยเอามาพี่เด้อ โอ้ โอ้ละ
ว้ายฮ้อนเกิน
พระคุณ
เออคู่ขวัญคู่ขวัญแห่งปี คู่ขวัญแห่งปี พี่ใหญ่ทั้งสองเลยนะครับโอ้
เอาพอ
สูง
มันน่ะล่ะเด้อ
สว
เล่นไงถือคนเด้อ
<laughs> ท่านสว <laughs> มา ไปไปไป
โอเค โอ้ ทีมงานแม่แม่ แม่ลูกนี่สำคัญเดี๋ยวแบ่งห้าร้อยมาทั้งลูกเด้อ
เกิด สวัสดี
เออเอาเลยได้เนี่ย
ร้อนเกิน โอเคครับพี่บ้านเตรียมของกัน ได้ได้
คุณนายภาษาเธอสาเธอข้าจะย่อมือไหว้คุณครูสอนสั่งคุณครูมาสร้างมาจันทาจะยกในผู้เป็นเสียงเสียงหอนขอได้รับตาฟังของอาจารย์สั่งไว้
โอเคครับ บรรยากาศรวมๆ เปียกเลย
แถมคอนแล้วคอยแนมน้องข้าเจรจารับใส่ในเนื้อจอเนื้อไม่ไหลเอามาดังน้ำดังน้ำยามโมยาจงจิตยังหนึ่งคงโมคนมานี่มาละลายไปได้ยินตายออกทางอู่โบราณคอนแล้วไปจำใจน้องคนน้องเป็นตาบางที่เดินบางเทียมน้อยสาวสิเกิดสาคอนแล้วขอคุณจรคนหลวงที่ทั้งเรือคุณนั่นเด้อนั่นเด้อคุณมาส่งลงอันนี้มาส่งมาเล่นนอนมาคอยเล่นแยกกันเตรียมตัวจุดจีในเดินพอในกะมาเมื่อนี้สิลงแข่งขันคุณดังนั้นเรามันอยู่ในดินเก็บมันเส้นนี้สนอคุณทำ